เดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นระหว่างสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยโยค่อนข้างที่จะให้เกียรติแล้วก็เคารพในสิทธิตรงนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ตอบได้ทั้งหมดภายในตรงนี้นะ ตรงนี้ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเข้าใจในตรงนี้ด้วยอันไหนที่สะดวกพอจะตอบได้เนี่ยโยก็พยายามจะตอบเพราะเข้าใจแหละว่าทุกคนก็อยากจะรู้ แต่ก็อยากจะบอกอีกทีว่ามันเป็นเรื่องของแบบคนสองคนเรื่องส่วนตัวจริงๆ
อย่างเรื่องที่โยบอกว่าตอบได้แน่นอนเคลียร์ได้แน่นอนคือเรื่องอะไรอะคะที่สามารถบอกได้เลยตอนนี้
บอกได้อะไรตอนนี้เหรอ เรื่องอะไรดีเอาเป็นว่า ก็ ตลอดเวลา10กว่าปีที่คบกันมาเนี่ย โยเพิ่งจะเข้ามาจัดการเรื่องบัญชีให้พี่พีเคเนี่ยแค่2ปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยยุ่งไม่เคย ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยเพิ่งมาจัดการธุระบริหารให้เนี่ยแค่2ปีให้หลังโยรู้สึกว่าเราคบกันมา10กว่าปีเนี่ยน่าจะ รู้จักนิสัยกันดี รู้จักตัวตนกันดีพอประมาณหนึ่งและส่วนตัวโยเนี่ยโยก็ รู้จักตัวเองดีแน่นอนรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนรู้ว่าตัวเองทำอะไรและไม่ทำอะไรแน่นอน ก็อันนี้คือสิ่งที่โยบอกได้
อันนั้นพี่พีเคอันให้เราเข้ามาดูแลหรือว่าเราแบบว่าเสนออาสาเข้าไปดูให้
อาสา
เป็นการตกลงกันสองคน
จะพูดว่าไงดี เรื่องชีวิตคู่อะค่ะมันเป็นการตัดสินใจคิดทำร่วมกันมาในทุก step ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการตัดสินใจที่ ยึดพื้นฐานของคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
อันนี้พี่ถามแบบกว้างๆเนาะถ้าสมมติอันนี้สมมตินะถ้ามีการฟ้องร้อง ทางนั้นเขาฟ้องเราเตรียมตัวไง
โยเชื่อว่าถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถ ถามกันได้โยยินดีแล้วก็พร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคนั้นๆ
อย่างที่ฝั่งนั้นบอกว่า10
ถ้า
ล้านที่หายไปมันถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้ไหม
เรา
คือณตอนนี้โยไม่ขอพูดเรื่องที่บุคคลที่สามพาดพิงละกันโยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่สะดวกที่จะพูดณตรงนี้ในพื้นที่สาธารณะแต่อย่างที่โยบอกย้ำว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องณตอนนู้นเนาะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวมันเป็นเรื่องของคนสองคน ที่ใช้ชีวิตร่วมกันคิดกระทำด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกค่ะถ้าพี่พีเคสงสัยอะไรเนี่ยยินดีมากๆที่จะไขข้อสงสัยนั้นให้พี่พีเค
อย่างเบื้องต้นตอนนี้คือ
จริงๆทุกการใช้เงิน
พี่ออยขอ
จริงๆทุกครั้งของการใช้เงินหรือโอนเงินนะคะพีเครับทราบไหมว่ามีการอะไรยังไงเกิดขึ้น
อย่างที่บอกเลยก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บ้านเดียวกัน เป็นการคิดและ
ตัดสินใจร่วมกัน
ตัดสินใจร่วมกันในฐานะของตอนนั้นก็เรียกว่าผัวเมียเนาะ
อ่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นครอบครัวที่เป็นผัวเมียที่ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหมคะใช้คำนี้ได้ไหม
เรียกว่าโยบริหารจัดการให้เขาละกันค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อย่างที่บอกว่า รับทราบเป็นเรื่องของ การจัดการของทั้งสองคนในการคิดและทำร่วมกัน
ตกใจไหมคะตอนที่ข่าวว่าเออเนี่ยเราโดนพาดพิงว่าไปทำการถ่ายเงินอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือใช่คำค่อนข้างแรงอ่ะขออนุญาตนะโยแบบมันมีการใช้คำว่ายักยอกอ่ะซึ่งมันสร้างความเสียหายให้เราเยอะเหมือนกัน
ยักยอกอะไรอย่างงี้เลย
ก็ เอาจริงๆก็ตกใจแต่ว่าขอนะตอนนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่เกี่ยวกับที่บุคคลที่สามพาดพิงแล้วกันขอให้มันเป็นเรื่องของ โยกับพี่พีเคในรายละเอียดตรงนี้มากกว่า
ช่วงที่คบกันนะคะมันมีปัญหาเรื่องเงินไหมว่าเอ้ยเงินเขาขาดสภาพคล่องหรือเงินเขาหายไปน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่าคบกันมาก่อนหน้านี้10 กว่าปีไม่เคยยุ่งไม่เคย ยุ่งเลยไม่เคยจัดการอะไรเลยเพิ่งจะมา ได้มีโอกาสจัดการ2 ปีล่าสุด
อย่างตอนนี้เราเครียดไหมครับเพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเครียดไหม
เอาจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะบอกว่าเครียดแต่อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่า โยว่าโยรู้จักตัวเองดีว่า เราทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
โยเตรียมจะดำเนินการปกป้องตัวเองยังไงบ้าง
โอเคค่ะถ้ามันถึง ที่สุดแล้วถ้ามันต้อง แน่นอนถ้าเราต้องปกป้องตัวเองเนี่ยเราต้องปกป้องแต่อย่างที่บอกว่า
อยากคุยก่อน
มันเป็นเรื่อง ของคนที่เคยเรียกว่าเป็นผัวเมีย
อ่า
มันเรื่องส่วนตัวโยเคารพสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวเคารพตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไร โยยินดีพร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยนั้น
นี่ทางนู้นมี ทางนู้นบอกว่าเคยติดต่อมาให้เราเข้าไปเคลียร์อะไรเงี้ยแต่เราไม่ไปอันนี้จริงไหมคะ แล้วส่งทนายไปอะไรเงี้ยส่งทนายให้โทรไปอะไร
โยว่าขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ดีกว่า
อืม แต่ว่าก็ต้อง คือในอีกมุมหนึ่งค่ะบุคคลที่สามผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็โดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกัน ในการที่เข้ามาเป็น ให้มาแฉเรื่องเนี้ยเออ
เออก็บอกว่าไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่า <laughs> อย่างที่โยบอกอะว่าขอไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามละกันก็
คนที่สามตอบไปแล้วใช่ไหม
ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ต้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคน
แล้วตอนที่เราต้อง
ก็อยากจะให้ เคารพสิทธิในตรงนี้ด้วยสำหรับโยโยให้เกียรติแล้วก็เคารพสิทธิ ทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเอง
อย่างที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าตอนที่หย่ากันนะคะมันมีข้อตกลงว่าเขาจะต้องมันยังต้องดูแลโยอยู่เขาได้ทำตามคำพูดที่เขาพูดบ้างไหมคะ
ขอตอบแบบนี้ว่าในเรื่องข้อตกลงอะค่ะมีอยู่จริงเป็นข้อตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นชอบร่วมกันแล้ววันนั้นที่ไปหย่ามีเซ็นเอกสารก็ตามคำพูดที่พี่พีเคได้ให้ไว้ในรายการแบบนั้นเลยเขาก็ เต็มใจยินดีแล้วก็อย่างที่แน่นอนก็เป็นการตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นร่วมกัน
แล้วเราได้รับตามที่เขาให้คำสัญญาไว้ไหมคะทุกวันนี้
ยา
ยังไม่ให้รายละเอียดได้ไหมคะ
แต่อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ให้รายละเอียดเพราะว่ารายละเอียดมันก็มีอย่างที่บอก อาจจะพูดวันนี้อาจจะพูดคำนี้หลายรอบก็คือโยก็ค่อนข้างเคารพในส่วนนี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลของโยเป็นคนเดียวถ้าโยจะพูดอะไรออกไปอ่ะมันโยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นการตกลงร่วมกันว่า เราพูดเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้อะไร
เหมือนไม่มีคนบอกว่าเหมือนโยมันยังไม่ได้ค่าสิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะให้เราแบบทุกวันนี้ต้องออกไปอยู่บ้านเพื่อนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่สามารถให้ข้อมูลได้ก็เคยออกไปอยู่ ที่บ้านเพื่อนที่พีเคจริงแต่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรืออะไรเนี่ยขออนุญาตไม่พูดเพราะโยไม่รู้ว่าเขายินดีที่จะ ให้พูดถึงไหมถ้าเขาพร้อมหรือว่ายินดีอยากให้พูดถึงเนี่ยโยว่าเขาก็คงพูดเองแต่ว่าที่โยสามารถพูดได้ก็คือเคยออกไปอยู่บ้านเพื่อนพีเคจริงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
เรื่องที่ทนายเดชาค่ะเขาโพสต์ว่าแบบมีดาราคนนึงมาปรึกษา ว่าแบบว่าเคยเซ็นจะยก เขาเรียกนะจะให้ค่าเลี้ยงดูภรรยา
มีจะมีเบียร์ตอนมึนเมา
เซ็นให้ตอนเมาอะไรอย่างเงี้ยจะให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละแสนแต่ตอนนี้คืออยากยกเลิกแล้วไม่ อยากจะแบบให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้แล้ว
คนก็โยงมาว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้โยไม่ทราบในรายละเอียดนะคะแต่ถ้าถามในเรื่องที่โยสามารถให้ข้อมูลได้ก็อย่างที่โยพูดเมื่อกี้ว่าณวันนั้นที่มีการเซ็นหย่ามีการตกลงยินยอมพร้อมใจเต็มใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายหลังจากหย่าก็ไปออกรายการคุยแซ่บตามที่โยพูดแบบนั้นเลยว่า โยจบกับพี่พีเคด้วยดีนะเรายังสามารถเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้โยยังมีความปรารถนาที่ดีให้เขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเขาแล้วในส่วนที่อะไรที่เขาได้พูดออกไปเนี่ยมันก็เป็นตามที่เขาพูดในรายการ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนเรื่องเราเหมือนมันจะจบลงไปแล้วอะแต่มันก็มีเรื่องนี้ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ <laughs> รู้สึกยังไงล่ะคะก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ยอมรับว่ามีเรื่องให้กลับมากวนใจเครียดบ้างแต่ว่า เอาจริงๆก็อยาก move on อยากดำเนินอยากก้าวไปข้างหน้าอยากก้าวต่อไปอยากเริ่มอยากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างเช่นธุรกิจก็เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็เอาจริงๆก็อยากให้มัน จบลงแล้วก็ move on ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของเขาโยก็หวังว่า ที่พีเคก็จะได้เจอความสุขใน ความสุขในตัวเองอยากให้พี่พีเขาค้นหาตรงนั้นเจออยากให้พี่เคได้เขาได้มี ชีวิตในแบบที่เขาต้องการก็ยังยืนยันคำเดิมก็ ยังมีความปรารถนาดีให้เขาแม้ว่าจะใน step ที่ step ออกมาก็ตาม
จะมีการนัดคุยกันในอนาคตอันใกล้ยังไงบ้างไหม
เพื่อหาทางออก
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบน่าจะได้ทราบกันดีกว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมน่าจะได้ทราบกันแต่โยว่าณตอนนี้โยสามารถตอบได้ในรายละเอียดประมาณนี้
เราอยากให้ผู้หญิงมีเลี่ยงอ่ะพูดตรงเขาหยุดโพสต์หยุดอะไรพาดพิงถึงเราไหมคะ
แต่
คงไม่สามารถแสดงความเห็นไปถึงคนอื่นได้
อ่ะกำลังใจแล้วกันเป็นแบว
แบบ
กำลังใจเราเยอะไหมคะหลังจากที่แบบว่ามันมีเรื่องราว
เออ ทีมโยเกิร์ตก็ยังเยอะมากๆ
ทีม
จะบอกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
โยอะไรอย่างงี้
อะไรอ่ะ จะบอกว่า อันนี้จะดึงดราม่านะ <laughs> อยากขอบคุณแบบคนที่เชื่อมั่นในตัวโย มันอาจจะได้ยินได้ฟังอะไรบางอย่างมาแต่ว่าคนเหล่านั้นก็ยังเชื่อมั่นในตัวโยไม่ได้ ระแคะระคายหรือติดใจอะไร ขอบคุณคนเหล่านั้นมากๆขอบคุณ พลังเหล่านั้นมาก
มันช่วยเยอะเลยใช่ไหม
ๆสุดๆเลยอ่ะ
กำลังใจโยตอนนี้ที่แบบว่าทำงานได้มาจากใครคะมาจากตรงไหนเอ่ยพลัง
ก็เพื่อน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 พลังดีๆรอบข้างที่ส่งกันเข้ามาให้มาค่ะอย่างวันนี้คนที่มางานก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วย
มีคนแบบพร้อมเข้ามาช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหานี้ให้เราเยอะไหมคะ
ก็ตลอดเวลาตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ตลอดก็ได้รับถึงมิตรภาพดีๆน้ำใจดีๆพี่ต้นหอมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็รู้สึกขอบคุณเขามากๆ
ตอนนี้เตรียม
ในวันนี้มันเสียน้ำตากับเรื่องแบบนี้ไหมโย
หรือว่ามันซึ้งใจหรือว่า
เสียน้ำตาไหมเหรอคะไม่ได้เสียน้ำตารู้สึกขอบคุณ รู้สึกอยากจะขอบคุณอย่างที่โยบอกว่าคนที่เชื่อมั่นในตัวเราอะขอบคุณตรงนั้นจริงๆ
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมพอมองย้อนกลับไป
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหม ไม่ได้เสียใจค่ะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปโยเชื่อว่าทุกการกระทำอะไม่ว่าจะถูกดีหรือผิดทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เป็นเราในวันนี้ ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ก็แสดงว่าก็ไม่คิดว่าหรือรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจอะไรผิดใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งที่ผิดมันก็สอนเราให้เราได้เรียนรู้ค่ะก็ขอบคุณด้วยซ้ำ
โยอันนี้ถามเห็นไปฟิตเนส
โพี่โยรู้สึกยังไงบ้างวัน
มีหนุ่ม เทรนเนอร์น่ะ เขาหน้าตาดีเชีย มันยังไงจีบไหมหรืออะไรเนี่ย จีบไหม
ไม่ได้จีบค่ะไม่ได้จีบเป็นเทรนเนอร์ค่ะก็รู้ว่าเขาหน้าตาดีอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปบนทีว่าเวลาเราเห็นอะไรดีๆเลิศๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งบอกเพื่อนแนะนำให้เพื่อนมาเทรนเนอร์ก็เป็นหนึ่งในสิ่งของเลิศๆคนเลิศๆที่เราแบบเราพยายามจะ push ให้พี่หอมมาแบบออกกำลังกายกลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มาสักทีก็เลยส่งคลิปเทรนเนอร์ไปก็มาเลย
เอาเหรอแล้วโยมีคนจีบอะไรไหมคะ
มาเลยค่ะ ไม่มีค่ะที่พูดบนเวทีเมื่อกี้พูดเล่นนะคะ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีก็คิดว่า
เหรอ
เวลาส่วนใหญ่น่าจะยุ่งกับการจัดการชีวิตตัวเองยังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยนะตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องงานเรื่องที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้ายังไงให้เรามั่นคงด้วยตัวของเราเองโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
อย่างพี่หอมเขาก็ประกาศว่าอยู่ข้างเราพี่โยรู้สึกไงบ้างเพื่อนหญิงพลังหญิง
โอ้อันนี้ควรถาม
ขอบคุณนะคะคือจริงๆโยรู้จักสนิทกับพี่หอมเนี่ยได้ประมาณแบบ ปีนึงนะไม่น่าจะเกินนี้ประมาณนึงแต่โยรับรู้ได้ถึงความจริงใจความห่วงใยความหวังดีที่เขาให้เราโยสัมผัสได้ก็เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โยรู้สึกว่า เขาเชื่อมั่นในตัวโยโดยที่ไม่ได้ระแคะระคายหรือสงสัยอะไรเลยก็ขอบคุณพลังนั้นจากพี่หอมแล้วก็บุคคลเหล่านั้นมากๆค่ะ
โยค่ะอันนี้ควรถามเนาะแบบเรื่องหมูกระทะน่ะ หนูไม่เคยกินหนูก็ไม่เคย
เขาบอกว่าเขาแบบอร่อยมากเลย
เออหมูกระทะมันชาวเน็ตนี่ขนาดแบบ
ไม่เคยเลยเหรอ10 ปีไม่เคยกินหมูกระทะเลยเหรอลูก
เออแบบ
ไม่เดี๋ยว
<laughs> หนูว่าหนูเคยกินนะ
เออ
เคยชวนเขาไปกินหรือเปล่า
หนูเคยนะคะ
หนูว่าหนูเคยกินนะคะหนูว่า อุ้ยไม่เอาไม่พูดหนูว่าหนูเคยกินนะ
อ่ะ แต่โยเกิร์ตเคยกิน
หนูว่าหนูเคยกินนะ
โอ้ย
รสชาติมันเป็นยังไงคะรสชาติมันเป็นยังไงคะ
แล้วอร่อยไหมลูก อร่อยไหม
ก็อร่อยดีแต่ว่าอย่าลืมทานควบคู่กับวิตามินนะ
แต่หนูทานเยอะไม่ได้ใช่ไหมหนูเป็นนางแบบ
เออ
อย่าลืมทานหมูกระทะควบคู่กับวิตามินนะคะผิวจะได้สวย
เออ
ทานบ่อยไหมพี่โยทานบ่อยไหม
ๆวิตามินเช้าเย็นค่ะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะหมูกระทะ
แต่กินหมูกระทะจริงเนาะ
เคยกินไหมคะ
น้ำจิ้มมันแซ่บบ่น้ำจิ้มมันแซ่บไหมน้ำจิ้มมันแซ่บ
พี่แจ๊ค
อ่ะเราเวลาแบบเราใช้ชีวิตด้วยกันแบบคืออาหารที่เราไม่ได้แบบติดหรูทุกมื้อใช่ไหมอ่ะในความหมายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เพราะสิ่งที่เขาพูดอะมันทำให้คนมองเราว่าเราใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอะไร
มันดูแบบว่า โยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางไม่ได้
ต้องไปต่าง
แบบเนี้ยค่ะ
เลยอ่ะ
ประเทศทุกเดือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอเค
ชี้แจงให้ตัวเอง
<laughs> ก็ ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้แต่อย่างที่บอกว่าทุกการกระทำที่ผ่านมามันเป็นการกระทำที่คิดร่วมกันทำสำหรับสองคนคิดด้วยกันทำด้วยกันเราได้เจอได้เรียนรู้ได้เจออะไรใหม่ๆที่เป็นประสบการณ์ให้ชีวิตของเราทั้งสองคนเยอะมากอะไรที่เป็นประสบการณ์ดีๆโยก็อยากจะเก็บมันไว้อะไรที่ พี่พีเคเคยทำให้โยก็ยังขอบคุณยังรู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวันนี้
อ่า
อย่างทริปอย่างบางอันเขาก็สนุกก็พาอยากพาเราไปจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคน request เรียกร้องอะไรไปสักครั้งใช่ไหม
อย่างที่บอกค่ะเรามีความสุขร่วมกันทำอะไรเราทำด้วยกัน
อืม
อ่ะเสร็จเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
สงสารตัวเอง
ยืนยันว่าหมูกระทะอร่อย
ะ
มีร้านประจำไหมครับมีร้านประจำไหม
ไปกินร้านไหนหรอ มาตามรอย
ไม่บอกเดี๋ยวร้านเต็ม
<laughs>
น้ำจิ้มนัวไหมน้ำจิ้ม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ